Enjoy มาก ใครจะไปคิดล่ะคะว่าวันนี้จะได้มีโอกาสนั่งดูซีรีส์ part 2กับดารา
แล้วก็บรรยากาศไทยระหว่างที่ดูเนี่ยก็รู้สึกสนุกไปกับทุกคนเลยมีทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็มีทั้งเสียงกรี๊ดกราดอะไรอย่างนี้ด้วยรู้สึกว่าดีมากเลยครับ
หนาวหน่อยๆมันเข้ากับบรรยากาศที่แบบว่าจะดูแบบซีรีส์ที่แบบว่า
แล้วเวลาดูกับคนเยอะๆมันก็มีความแบบ joy มากขึ้น
สะใจสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆวันนี้เพราะว่าได้นั่งใกล้กับนักแสดงด้วย
พี่ท็อปหล่อมาก
ผมไม่ได้บ้านะบราเดอร์ ผมเห็นจริงๆ วิญญาณพวกนั้นเนี่ยมันอยู่ที่นี่
แล้วถ้าเกิดว่าเราได้ความจริงมา มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้จริงๆไหม
ระทึกมากครับ รู้สึกว่าเราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าไม่คิดว่าเราจะได้เห็น
ใช่แล้วเนื้อเรื่องมันแบบเข้มข้นขึ้นมากๆเลยครับ
นอนไม่หลับค่ะ ไม่เข้าใจเลยว่าจะให้ดู EP เดียวทำไม ก็ดูไปแค่ตอนเดียวก็จะมีความรู้สึกว่า มันคืออะไร คือมันจะมีความรู้สึกว่าปลุกนักสืบวิญญาณนักสืบในตัวเรามากทุกคน
เข้มข้นขึ้นมาก เหมือน EP 1ถึง7อ่ะกำลังกินช็อกโกแลตร้อน แต่พอ EP 8ก็เหมือนกินโกโก้ร้อน
รู้สึกติดใจกับคนนี้มากๆว่าอะไรอ่ะดูคนนี้มีความเอ๊ะจะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนไม่ดีก็คือไม่รู้แต่ตอนนี้ติดใจที่มาสเตอร์แบบสุดๆ
มันเต็มไปด้วยความสืบสวนสอบสวนและปริศนาต่างๆผุดขึ้นมามากมายเลยทำให้เรารู้สึกว่า มันต้องมีความเชื่อมโยงของตัวละครสองตัวละครนี้อย่างแน่นอนเราต้องไปรอดูกันครับว่าสองตัวละครนี้จะเชื่อมโยงกันมากแค่ไหน
ฝากทุกคนให้ติดตามด้วยนะคะ Shadow เงาล่าตายบอกเลยว่ามันรุ้นมากๆเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้เงาเนี่ยมันคืออะไรเพราะงั้นก็มาร่วมคำตอบกันค่ะว่าเงาเนี่ยมันจะคืออะไร
ทุกคนต้องมาตามที่ ViuOriginal Shadow เงาล่าตาย
บอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การดูมากๆเลยครับ
นี่คือซีรีส์ไทยที่น่ากลัวมากที่สำคัญผู้ชายหล่อมาก คุ้มค่าทุกวินาที เปิดแอป Viu เท่านั้นจ้า
อย่าลืมดูนะครับ